เหนื่อยจังเลยหิวข้าวด้วย เดี๋ยวโทรสั่งแก๊ปดีกว่า สวัสดีค่ะ แก๊ปเหรอคะ สั่งข้าวหน่อยค่ะ เดี๋ยวพี่แก๊ปมาส่งที่โรงเรียนพญาไทนะคะ ที่สนามกีฬาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าพี่มาถึงแล้วพี่โทรมานะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เหนื่อยจังเลย เล่นบอลวันนี้
เอ๊ะ ที่นี่ใช่โรงเรียนพญาไทไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ได้สั่งอาหารไปไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อ สั่งผัดกะเพราไข่ดาวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่านี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะพี่เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อโอเคค่ะพี่เอาเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ไว้ใช้บริการใหม่นะคะไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ดีจังเลย หิวข้าวเมื่อไหร่ก็โทรสั่งแก๊ปหรือสั่ง foodpanda หรือ ไลน์ แมนก็ได้อืมดีจังเลย หิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับครูเอมค่ะ
ครูบอมค่ะ
ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ
เสริม
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้บทบาทสมมุติเด็กๆเห็นอาชีพอะไรบ้างคะ อ่าใช่แล้วค่ะ มีเด็กๆบอกมาด้วยค่ะครูบอม อาชีพอะไรนะคะ
อาชีพนักฟุตบอลค่ะ หรือนักกีฬานั่นเองค่ะครูเอม
ค่ะ และอีกอาชีพหนึ่งล่ะคะเด็กๆ จำได้หรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ อาชีพพนักงานส่งของนะคะ หรือว่าอาชีพ
แก๊ปค่ะ
ใช่ค่ะ อ้าว แล้วนอกจากอาชีพที่เป็นนักกีฬากับแก๊สพนักงานส่งของอะค่ะ ครูเอมอยากรู้จังเลยค่ะว่าเขาทำงานอยู่ที่ไหนคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะ
อืมแล้วอาชีพนักฟุตบอลล่ะคะครูเอมรู้หรือเปล่าล่ะคะว่าเขาทำงานอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวเราถามเด็กๆกันดีกว่าค่ะ ทำงานที่ไหนคะเด็กๆ ที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ที่สนามกีฬา
สนามกีฬา แล้วพนักงานส่งของล่ะคะครูเอมทำงานอยู่ที่ไหนคะ
เด็กๆว่าที่ไหนคะ
อ๋อเด็กๆตอบมาแล้วค่ะอ่าร้านอาหารใช่ไหมคะครูเอมที่เด็กๆเคยเห็น
อื มเก่งมากค่ะ
ใช่ค่ะเขาจะไปรับรับอาหารที่ร้านอาหารแล้วก็ไปส่งของที่ตามอ่าบ้านคนที่เขาสั่งอะค่ะครูเอม
อ๋อ ค่ะ
เอ๊ะแต่ยังมีอาชีพอื่นๆอีกนะคะครูเอมครูบอมอยากรู้จังเลยว่าอาชีพของคุณหมอเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนคะ
อืมถามเด็กๆดีกว่าค่ะ อาชีพของคุณหมอทำงานอยู่ที่ไหนคะ
เด็กๆบอกครูบอมกับครูเอมหน่อยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆบอกว่าทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
โรงพยาบาล
นอกจากอาชีพคุณหมอแล้วนะคะ แล้วอาชีพคุณตำรวจล่ะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าคุณตำรวจทำงานอยู่ที่ไหนคะ
เด็กๆคิดช่วยครูบอมกับครูเอมหน่อยค่ะตอบดังๆเลยค่ะ
ที่ไหนนะ
เด็กๆตอบมาแล้วค่ะครูเอมทำงานที่สถานีตำรวจค่ะ
อ๋อ เก่งมากเลยค่ะสถานีตำรวจใช่ไหมคะ
เก่งมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอีกอาชีพหนึ่งนะคะ เอ๊ะ คล้ายๆตำรวจค่ะครูบอม อาชีพอะไรนะคะ
ทหารหรือเปล่าคะครูเอม
อ๋อ อู้ทหารทำงานอยู่ที่ไหนคะเด็กๆเด็กๆพอจะทราบไหมคะ ตอบเสียงดังๆเลยนะคะ ให้ครูเอมกับครูบอมได้ยินเลยนะคะอ่ะตอบมาเลยค่ะ เก่งมากค่ะ คุณทหารทำงานอยู่ที่
ค่ายทหารค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
มากค่ะครูเอมคะแล้วอาชีพต่อไป อืม บุรุษไปรษณีย์เหรอคะครูเอม
อ๋อบุรุษไปรษณีย์ เด็กๆคิดว่าคุณบุรุษไปรษณีย์ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
เอ๊ะ
อ่ะเร็วช่วยกันคิดเลยค่ะ
ช่วยคุณช่วยครูบอมกับครูเอมคิดหน่อยค่ะ
เก่งมากค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ คุณบุรุษไปรษณีย์นะคะ ทำงานอยู่ที่
ไป
ทำการไปรษณีย์นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอีกอาชีพหนึ่งนะคะครูบอม
อาชีพอะไรคะครูเอม
คุณแม่ค้าและคุณพ่อค้าไงคะ เด็กๆคิดว่าทำงานอยู่ที่ไหนคะ
ครูบอมเคยเห็นค่ะครูเอม
อืม
แล้วเด็กๆล่ะคะเคยเห็นหรือเปล่าคะถ้าเคยเห็นบอกครูบอมกับครูเอมหน่อยค่ะว่าแม่ค้ากับพ่อค้าทำงานที่ไหนคะ ดังๆเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ทำงานที่ไหนคะครูเอม ตลาดใช่ค่ะ
ที่ตลาดค่ะโอ้โห เด็กๆ เก่งกันทุกคนเลยใช่ไหมคะครูบอม
ใช่ค่ะครูเอม
โอ้โหสุดยอดมากเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เลยค่ะ
เด็กๆ พอจะทราบสถานที่ทำงานต่างๆ ของอาชีพต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่า นอกจากอาชีพที่ครูเอมแล้วก็ครูบอมบอกเด็กๆไปนะคะ ยังมีอาชีพอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ แต่ละอาชีพสถานที่ทำงานก็จะไม่เหมือนกันถูกต้องไหมคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูเอมแล้วก็
ครูบอมมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ
พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลย ย
เกมบอกฉันทีที่ทำงานนี้ของใคร วิธีการเล่นนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเลือกภาพอาชีพที่ตรงกับสถานที่ให้มีความสัมพันธ์กัน อ่า สนามฟุตบอลค่ะเด็กๆ จะเป็นอาชีพอะไรคะ อาชีพนี้หรือเปล่า หรืออาชีพนี้คะ หรือจะเป็นอาชีพนี้ เด็กๆใช้นิ้วมือชี้เอาไว้ได้เลย ใช่แล้วค่ะ อาชีพนักฟุตบอล ต่อไป เอ๊ะ ใครกันนะที่ทำงานอยู่ที่นี่ อาชีพไหนเหรอคะเด็กๆ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า หรือจะเป็นอาชีพนี้คะ หรือจะเป็นอาชีพนี้เหรอคะ เด็กๆ ถ้ารู้แล้วเลือกเอาไว้เลย ใช่แล้วค่ะ อาชีพชาวนานั่นเอง ต่อไปค่ะ โอ้ ร้านเสริมสวยค่ะเด็กๆ ใครกันนะที่ทำงานอยู่ที่ร้านเสริมสวย วิศวกร เอ๊ะ หรือจะเป็นอาชีพนี้คะ หรือจะเป็นอาชีพนี้ดี เด็กๆได้คำตอบหรือยังเลือกเอาไว้เลยนะ ใช่แล้วค่ะ อาชีพช่างทำผมนั่นเอง ต่อไปล่ะคะ ห้องครัวค่ะเด็กๆ ใครกันที่ทำงานอยู่ที่ห้องครัว ทหาร กัปตัน หรือจะเป็น เด็กๆเลือกเอาไว้เลยนะคะ เก่งมากค่ะ อาชีพ เชฟนั่นเอง มีใครตอบถูกกันหมดเลย โอ้โห สุดยอดกันไปเลยค่ะเด็กๆ ยอดเยี่ยมมากเลย ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาครูเอมและ
ครูบอมค่ะ
ต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เราไปทำงานกันดีกว่าครูบอม
ได้ค่ะครูบอมก็จะไปสนามกีฬาค่ะครูเอม
อืม ครูเอมก็จะไปส่งอาหารแล้วค่ะครูบอม
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย